ขอโทษประชาชนนะครับ และก็ขอบคุณประชาชนนะครับ ว่าถ้าเกิดพูดหลุดปากข้อไหนประชาชนเคลือบแคลงใจนะครับ สามารถ
ว่าครับผม
กราบสวัสดีครับ ผมนายก่อเกียรติ วันนี้ผมจะมาบอกพี่น้องประชาชนกับสิ่งที่พรรคหามาครับ คือนโยบายที่จะทำให้พี่น้องประชาชนอยู่ดีกินดีครับผม พี่น้องประชาชนเดือดร้อนทุกข์ยากมากี่ปีแล้ว ผมแคนดิเดตพรรคก้าวหน้า จะมาทำให้พี่น้องประชาชนครับ โดยการสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วง เชื่อมต่อรถไฟฟ้าทุกสายในประเทศไทย โดยจะสร้างเชื่อมต่อรถไฟฟ้าทุกสาย แล้วที่สำคัญนะครับ เราจะสร้างรถไฟฟ้าจากเชียงรายไปนราธิวาสครับผม ผมนายก่อเกียรติ สสบัญชีรายชื่อ สมาชิกพรรคก้าวหน้า วันนี้ผมจะมาเสนอโครงการบิ๊กโปรเจกต์ของทางพรรคเรานะครับ ก็คือรถไฟสายสีม่วงนะครับ ที่จะนำพาทุกท่านจากเชียงรายไปนราธิวาสและเชื่อมต่อรถไฟฟ้าทุกสายครับ อนาคตเราหวังว่าจะนำพาประเทศไทยให้เชื่อมต่อทั่วทวีปทั้งโลกเลยนะครับ โดยรถไฟฟ้าสายสีม่วงนี้
A few moments later.
คุณก่อเกียรติคะ ไม่ทราบว่าหากรถไฟฟ้าสายสีม่วงนี้จัดทำขึ้นจะมีประโยชน์อย่างไรบ้างคะ ชี้แจงหน่อยค่ะ
ครับผมขอบคุณคุณสมหญิงนะครับที่ถามผมมานะครับก็คือโครงการเนี้ยฮะเป็นการกระจายเส้นทางให้ประชาชนนะครับก็อ่าสะดวกในการคมนาคมแล้วก็เพื่อเป็นการลดภาวะโลกร้อนลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยนะครับเพราะว่าอ่ารถไฟสายสีม่วงของเรามีการติดตั้งโซลาร์เซลล์บนหลังคารถไฟอะฮะทำให้ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับผมครับ ขอบคุณครับคุณสมหญิง
ดิฉันเห็นด้วยนะคะ เป็นการช่วยลดผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการเพิ่มขึ้นของราคาน้ำมันในตลาดโลก ที่นับวันมีราคาเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ได้ดีเลยค่ะ
ครับผมใช่แล้วครับคุณเพ็ญศรีเป็นโครงการที่ค่อนข้างดีเลยนะครับผมเพราะว่าจะทำให้อ่าประเทศของเราเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับและก็หลักนอกจากนั้นก็คือทำให้กรมที่ดินสามารถจัดสรรที่ดินได้ดีมากขึ้นและก็ยังทำให้ภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในประเทศในการจ้างแรงงานจ้างอะไรต่างๆพี่น้ำพี่น้องประชาชนนะครับ
ไม่ทราบว่าโครงการนี้เนี่ยคุณมีส่วนได้ส่วนเสียด้วยหรือเปล่าคะ ดิฉันเห็นว่าคุณเอกภพเนี่ยเข้าร่วมการประมูลครั้งนี้ด้วยนะคะ
ครับผมอ่าจากที่คุณชูจิตถามมานะครับทางคุณพ่อของภรรยาผมอะครับก็ทางทีมผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำธุรกรรมหรือธุรกิจใดๆเนี่ยเลยนะครับผมผมยืนยันด้วยเกียรติแล้วก็สามารถตรวจสอบด้วยความโปร่งใสได้เลยครับ
ครับผมยืนยันด้วยเกียรติของผมครับในฐานะหัวหน้าพรรคครับคุณก่อเกียรติครับเป็นข้าราชการน้ำดีคนหนึ่งเลยครับเป็นผู้ปิดทองหลังพระมาตลอดครับตามพระราชกรณียกิจเดินตามรอยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรเก้านะครับไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริตคอร์รัปชันใดๆเลยครับคือคุณก่อเกียรตินะครับเขาจะเห็นความสำคัญของพี่น้องประชาชนมาก่อนผู้อื่นเสมอครับไม่นึกถึงเรื่องของตัวเองเลยครับผมยืนยันในฐานะหัวหน้าพรรค
ขอบคุณคุณสมรมากนะครับที่ตกลงทำสัญญากับเราในครั้งนี้ ผมหวังว่าเราจะทำกำไรไปร่วมกันนะครับ
ยินดีร่วมงานค่ะ ดิฉันก็หวังว่าการตกลงของเราครั้งนี้จะสำเร็จออกมาด้วยดีนะคะ ไว้เจอกันวันเปิดประมูลค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพ่อ คุณพ่อกลับมาแล้วเหรอคะ เรื่องประมูลวันนี้เป็นไงบ้างคะ
พ่อว่ามันก็ดีนะ ตกลงกันเรียบร้อยแล้ว
หนูว่าพ่ออย่าทำแบบนี้เลยนะคะ หนูเกรงว่ามันจะส่งผลเสียต่อคุณพ่อ และอีกอย่างหนึ่งพี่ก่อเกียรติเขาก็ทำโครงการนี้อยู่ด้วย มันจะส่งผลเสียต่อพวกเราทุกคนนะคะ
มันเป็นผลประโยชน์ทางธุรกิจ ใครๆเขาก็ทำกัน ไอ้ก่อเกียรติมันก็ไม่ได้มายุ่งอะไรกับเราเลย มันคงไม่จุ้นจ้านอะไรกับเราหรอก
Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีเรื่องเด่นประเด็นร้อนเลยค่ะ คือตอนนี้นะคะ ดี เอส ไอ ค่ะ ส่งหนังสือจี้คมนาคมแล้วก็รฟมนะคะเร่งตรวจสอบประกอบกระบวนการพิจารณาคัดเลือกเอกชนร่วมการประมูลรถไฟฟ้าสายสีม่วงค่ะ ซึ่งอาจไม่ชอบด้วยกฎหมายนะคะ ชี้คณะกรรมการมาตรา สามสิบหก ค่ะ เตรียมตรวจสอบคุณสมบัติผู้ประมูล ระบุหากเพิกเฉยส่อเข้าข่ายผิดพรบฮั้วประมูลค่ะคุณ Patt
ค่ะ
โดยในการฮั้วประมูลในครั้งนี้นะคะ มีรายชื่อของครอบครัวภรรยานักการเมืองหนุ่มอนาคตไกลท่านหนึ่งด้วยค่ะคุณ Patt
ค่ะ ซึ่งเราก็ไม่ทราบนะคะว่านักการเมืองท่านนี้นะคะ มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่ ต่อไปนะคะ เราจะตัดภาพไปที่คุณชูจิตกันค่ะ
ข้อมูลการเปิดประมูลการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะคะ ที่มีกระทรวงคมนาคมเป็นผู้ดูแล มีความไม่ชอบมาพากลหลายจุดเลย โดยเฉพาะขั้นตอนการประกวดราคานะคะ การปรับเปลี่ยนหลักเกณฑ์ แล้วก็การร่างขอบเขตการทำงาน รวมไปถึงการกำหนดคะแนนด้านเทคนิคให้สูงขึ้น จนนำไปสู่การฟ้องร้องต่อศาลปกครองนะคะ ต่อเนื่องไปจนถึงการตั้งข้อสังเกตว่าการประมูลครั้งนี้เนี่ยมีการฮั้วกับเอกชนหรือเปล่า เพื่อที่จะรับเงินทอนนะคะนำไปเป็นทุนในการเลือกตั้งพรรคการเมืองบางพรรคเนี่ยต่อไป และก็นี่นะคะคือเอกสารที่ดิฉันเนี่ยจะยื่นต่อ ดี เอส ไอ ค่ะ
ค่ะ ซึ่งเป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากเลยนะคะ แต่เราก็ยังไม่ทราบข้อมูลที่แน่ชัดเกี่ยวกับข้อเท็จจริงของเรื่องนี้ค่ะ เราคงจะต้องติดตามรอดูกันต่อไป สำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะคุณคิดยังไงกับข่าวคุณก่อเกียรติคะ
ได้ครับ ก็อย่างที่ทุกคนได้ยินข่าวมานะครับ ว่ามีข่าวการประมูลรถไฟฟ้าที่อาจมีการฮั้วกับทางเอกชนนะครับ คือทางเราเนี่ยได้ทำการประสานงานกับ ดี เอส ไอ แล้วนะครับ มีการสืบสวนอย่างลับๆ ตอนนี้เราพบผู้กระทำผิดแล้ว ดังนั้นผมจะมายืนยันว่าคุณก่อเกียรตินะครับ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยครับ
ใช่ค่ะดิฉันในฐานะที่เป็นหนึ่งในผู้ร่วมรับผิดชอบโครงการกับคุณก่อเกียรตินะคะดิฉันยืนยันได้อีกเสียงนะคะว่าคุณก่อเกียรติเป็นคนดีค่ะแล้วทุกท่านในกระทรวงนะคะหรือว่ากระทรวงอื่นๆก็เห็นพ้องต้องกันนะคะว่าโครงการที่คุณก่อเกียรติริเริ่มขึ้นมาค่ะเริ่มแบบมีประสิทธิภาพประสิทธิผลแล้วก็เห็นเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นแล้วค่ะ ถ้าคุณก่อเกียรติไม่ได้ทำงานนี้ต่อไปนะคะก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยเสียขวัญกำลังใจได้ค่ะ
ค่ะ วันนี้เรามาสัมภาษณ์สดกับคุณก่อเกียรติที่พรรคนะคะ ค่ะ แล้วแบบนี้จะทราบได้ยังไงคะว่าภรรยาคุณก่อเกียรติไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณเอกภพจริงๆ แล้วคุณก่อเกียรติไม่มีความผิดจริง
ครับผมผมก็ต้องขอโทษประชาชนนะครับ และก็ขอบคุณประชาชนนะครับว่ายังเชื่อมั่นในตัวผม แล้วก็ทางทีมของผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้นนะครับ ถ้าเกิดผู้สื่อข่าวท่านไหนหรือประชาชนเคลือบแคลงใจนะครับ สามารถมาขอข้อมูลของท่านหัวหน้าพรรคคุณขุดศึก แล้วก็คุณดวงพรเลขาธิการพรรคได้เลยครับผม ครับ ขอโทษพ่อแม่พี่น้องประชาชนอีกครั้งนะครับ
Two thousand years later.
ครับผมอ่าพี่นักข่าวของของของประเทศอ่า บี บี ซี อังกฤษก่อนนะครับ Yeah It's hot please Thank you. อ่าต่อไปขอพี่ที่ญี่ปุ่นนะครับโอโนอ่าให้อาริโตโซเซมาสตาเอโตโนสตาไอเอ่อ ติ้ง yeah อ่าพี่ตีนนะคะ อ่าเชียงฉอชมเหอ ให้ซาหวาเจียวชาอ๋อฟิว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  จ้าจ้า
เหมือนซิงหงอคงเลย